แม่จินมานอนข้ากอกเลยพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้องพอๆกับซ่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
ใจ ฝนตกมัน ฝนตกห้ามมัน
เป็นจั่งใดแม่
ฝนตกห้ามมันสบายดีพี่น้องตากมันกับฝนตกห้าม ได้มานอนเบิ่งฝนตกอยู่บ่เดียวนี่มันก็ตก มานอนง่ายหนาขึ้นเบิ่งมันสิเปียกอยู่บ่หรือบ่เปียก มันก็บ่ได้เปียกดอก แต่มันชุ่มนะหมดเม็ดบางใหญ่แล้วปลูกโลกบางใดนี่ เม็ดใหญ่ก็มีได้
มานอนง่ายหนาหับเบิ่งพลพี่น้องเอ้ย มันกระตากว่ะ
ยังกินข้าวบ่ได้มันกินออกมาบ่
ยังบ่ได้ออกมาเลย
เอาไปแม่ข้าวมาเอาพอพ่อนอน
ตากมัน
เงียนมังมีนะ
อ่าโห
เอาไปไปแล้ว
จะขึ้นไปอยู่เที่ยงพ่อแม่มันบ่แห้งดอก ฝนไปปล่อยพี่น้องเอ้ยมันมาสั่นก็กู้ว่าพุ่นละพ่อ พุ่นน่ะก็มันได้ในผาตังนะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ตากมันดูนี่ แบบตัวนี้ว่าสิเก็บมื้อนี้เนาะตัวนี้เมื่อวานเนี่ยมันแห้งเลยพี่น้องแต่มันซุ่มน้ำหมอกเมื่อคืนนี้เนาะ มาเช้าบัดพ้นมาตกใส่เลยแบบยังเปียกอ่อนอีกอยู่บัดนี้ โอ้ น้องสิตากอีมันตอนนี้เพิ่นปั่นเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ลมก็พอลมอากาศมันนี่แบบ ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ย โธ่ เมื่อวันที่จักสิพ้นจักสิลมเนาะ บ่ตากก็บ่ได้ปะลุงเอ้ย บ่ตากมันก็สิบ่แห้ง ผู้อากาศมันนี่ อืม แดดบ่เห็นตะเวนบ่ส่องเลยเนาะ สิมาตากมัน เนี่ยจืนอะไรตีไก่ ปูแล้วก็ลมแห้งแห้งปะลุงแม่อันนี้ละเมื่อยเด้ มาปูผาตั้งให้หลายรอบแล้วนะหาไม้ทับไว้ก็บ่อยู่มึงดู โพดอีหลีได้ โอ้ แล่นไปแล่นมาอยู่ กับลมนี่ โพดอีหลี มาแห้งแท้ลมนี่เนาะ ยามแล้งก็เป็นยามพลเอาโลด ปะลุงเอ้ย ยามแล้งก็บ่แม่นแล้งซ้ำเป็นยามพลอันนี้นะ เพราะว่าอัน ฝนตกลิ้นอยู่ โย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  กำลังสิพึ่ง ลงมาพอเนยลงมา รถเข็นก็อยู่เฮือนบ่ได้รถเข็นก็ได้ ป้าดโธ่ มันกระทันกระหล่นก้องอยู่ปะลุงเอ้ยโพดเลยได้ ลมมันกระทันจุดสิหล่นเบิดกก เบิ่งสิพาปะลุงเขาไปเบิ่งหมักพริกก่อน บ่ได้เห็นลายมือเลย อากาศหนาวมือตีนก็แตกหน้าผากก็แตกปะลุงเอ้ย หัวแห้งบ่ได้ย่นเบิด <laughs> โพด ป้าอันนี้เป็นผักกาดน้อย ผักกาดน้อยกำลังออกปะลุงเอ้ย อุ้ย นานบักใหญ่สิกินเบิดบ่นี่เนาะ ผักบงเพิ่นเป็นผักเทียมน้อยอะนะ ป้าผักซีลาวพี่น้อง ผักซีลาวกับผักต่างสายมึงดูนี่ ป้าโธ่ อืมสมหอมแท้ มาแรงสิพัดเข่าก็สะพักต่างสายนุ้ย บ่ได้เข้ามาเบิ่งสวนลายมือฮะก็เห็นมันออกนี่ โอ้พัดเข่าก็มาแรงนี่พี่น้องเอ้ย พัดเข่าจะเสื้อหน่อยกินก่อน อืมมาเบิ่งมาพริก ปลาลุงเบิ่ง หมักพริกสามเดือนเนาะอันนี้สิเป็นหมากอะไรหมักพริกกัน เมียจื่นปลูกเพิ่นคอเบี้ยนำเข้ามาเนาะผมป้า พ่อแม่เนยกำลังเป็นเบี้ยน้อยๆหนึ่ง ดูต้นหมักพริกก็เป็นต้นใหญ่ๆพอ เอาพุ่นขี้ไก่มาใส่ปลาลุงเอ้ยกำลังงามนะหมักพริกอันแม่เนยปลูกก็ได้ กำลังเบี้ยมีแต่เบี้ยหมกๆกันเด้นะ อืมโห เบี้ยใหญ่ดำขึ้นเลย กำลังสิเป็นหมากนะหมักพริกแม่จื้น ไก่ไข่จักหน่วยแล้วว่ามันนี่เนาะทางนี้นะ อุ้ย ผักบงกับอึดปลาสนีเพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย ให้ไก่น้ำคนก็กินน้ำเนาะเพิ่นตัดให้ไก่เพิ่นน้ำเนาะ ผักหญ้าคาคิงบ่อึดพี่น้องเอ้ยมีอยู่มีกินอยู่ผักหญ้าคาคิงก็ได้ ไก่กับผู้เจ้าเพิ่นไป ก้นมันเนาะบ่ฮู้ว่าได้จักไข่แล้ว โย่พุ่น หยาบหยาบอยากกินอาหารอาหารเบิดเกลี้ยงเลยเจ้าของบ่อยู่ ป้ารอประตูผู้พี่น้อง เพิ่นรอเพิ่นจะกินอาหารพุ่นน่ะ เออก้อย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  ก้อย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  เออไปก้อยแล้วก็ย่างมาพู พูย่างมา เออไปล่อมาหน้าประตูเลย อืมเพิ่นหิวแห้งแล้วเนาะ นี่ให้ปลาลุงบังดื้อ เบิ่งเจ้าเสือน้อยดูปลาลุงวิว วิว วิว วิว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  สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีปะลุงก่อนทูจ้าก่อนทูทูจ้าก่อนทู ทูจ้าทูจ้า ทูจ้าหนึ่งสองสามทู บายบายจึก บายบายจึก ทูจ้าทูจ้างามๆทูจ้าทู อืม เดี๋ยวเชื่อแต่ลูกนี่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 เนี่ยมึงดูเนี่ยมึงดูนี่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 อันนี้นี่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 แก้มอึ่งแก้มอึ่ง เจ้าเสือแก้มอึ่ง เจ้าเสือแก้มอึ่งปะลุงเอ้ยเอามาหน้าอีกแล้วมาตากมันมานี่นะ ตากมันมาเผางัวยังงัวเขาสวนมากระโพดเนาะ เสือหน่อยตื่นมากเอามาหน้ากูเมื่อพี่น้องเอ้ย ยังว่าบักหลาเออ ดื้อเสือหน่อยก็ได้ ข้านเก่งนะไปเลยเลย จับนั่นจับนี่ไปอยู่หมองเก่าของเล่นก็ มันไม่ใช่เล่นแนวเก่าบ่ลุงเอ้ย เล่นใหม่ไปเรื่อยๆ ว่าบักหลาคนหุ่น ว่าสิไปกรุงเทพพี่น้อง บ่ได้ไปซ้ำดอก ถ้าบ่แล้วเกี่ยวข้าวพุ่นดอกพี่น้องเอ้ย ให้เจ้าเสือน้อยได้ปีแปดเดือนจังสิไปเนาะ เพราะว่ามันยังน้อยหลายพ่อใหญ่จอยเพิ่นก็แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ยังเอาบ่ได้อีต้นลานเพิ่นว่า อีต้นลานลานยังน้อยหั้นนะแบบ พ่อใหญ่จอยว่าต้นน้อยสิให้น้ำลานได้ว่าซั่น อย่าพาเอาไปว่าซั่นให้ให้ให้เสือน้อยย่างก่อนว่าซั่น ปีแปดเดือนพี่น้องปีหน้าเนาะพอดีแล้วเกี่ยวข้าวพอดีเดือนสิบสองปีแปดเดือนเนาะ จังสิไปเนาะ สิไปปะเสือน้อยปีแปดเดือนก่อนเนาะลูก จังได้กะ ฝากให้กำลังใจแม่น้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อมี เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเนาะ หรือว่า เพิ่นว่า บ้านก็หลังใหญ่เพิ่นว่านาก็เยอะเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยใหญ่แต่เฮือนนาก็หลายก็หลายก็จริงอยู่แต่ว่าเงินใช้บ่มีพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจักสิหาหยังเนาะพี่น้องเนาะ หาหยังก็พอได้ใช้ได้จ่ายมันบ่ได้ล่วงได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยสิหาซื้อแนวแบบ แนวอื่นที่แพงๆแน่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะแต่ได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวกินนี่แล้วซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกกินนี่แหละ สิได้อัน นั่นได้นี่คือโมน่ะบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้าแนวอันเป็นแพงเป็นพันเป็นหยังขึ้นน่ะบ่ได้ เพราะแต่ได้ซื้อหมูซื้อนี่กินนี่แหละ มันพอสิได้ล่วงได้หลายปะลุงเอ้ย ไห้หน้าตากะน่ะบ่อึดบ่อยากดอก ข้าวก็มีกินนั่นแหละมันหักเงินน่ะบ่มีแหละมัน ไปขอไผก็บ่ได้ได้บ่ลุงเอ้ย คันเงินบ่มีแล้วไปห้านค้าเขาก็ขอซื่อๆเขาก็บ่ได้ให้ได้เนาะ คันจะเอาหน้าไปซื้อบ่มันก็บ่ได้แหละ มันบ่แม่นแนวอันว่า จำเป็นต้องแบบ เฮือนก็หลังใหญ่มีอยู่ได้นอนอยู่ข้าวก็มีกิน อีหยังลูกโอ้ ที่แม่เนยว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุงเนาะเว้าตามความจริงเนาะ ตามความจริงชีวิตจริงของเฮาเนาะทุกคนพักก็สิเห็นอยู่ดอกว่าเป็นอะไรกันเนาะ พออยู่พอกินอยู่แต่ว่ามันขาดเคินอย่างเดียวแหละปะลุงเอ้ย <laughs> ที่ความมันแบบ อันอยากไปหาเงินหาคำนี่แหละเนาะ บ้านคือเมืองโมนี่แล้ว บ้านเมืองมันเขาเจ้าแห่งกันเฮือนหลังใหญ่แล้วเขาเจ้าแห่งบ่อึดแล้ว รถใหญ่เขาเจ้าก็มี เฮือนเขาเจ้าแห่งหลังใหญ่เขาเจ้ายัง มีลูกแห่งน้อยกว่านี้ไปน่ะปะลุงเอ้ยเขาเจ้าน่ะ เจ้าแห่งเงินหลายกว่าเฮาอีก บ่อึดเงินเขายังไปเนาะเฮาก็อยากไปหาพอได้ใช้นี่แล้ว ในบ้านมันก็หาแบบใช้จ่ายนำมันก็หาบ่ท่วงบ่ทันน่ะปะลุงเอ้ย กดมันขายมันก็เบิดแล้วมันบ่ได้หลายเนาะ จังได้ก็คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าบ่เข้าหูก็ได้ <laughs> เว้าตามความจริงเพิ่นเว้าออกมาเนาะก็เว้าบอกเพิ่นไปตามความจริงเนาะ คลิปนี้ก็จะขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปนะพี่น้องสบายดีพี่น้องเอ้ย เจ้าเสือน้อยยังกินนมอยู่